EP 499 แค่ดูซีรีส์เกาหลี ก็ปั่นคลื่นสุขสูงสุดของคนได้เลยนะ หลายคนถาม แต่ละวันเราจะยกระดับจิตสุขอย่างไร แบบไหนดีล่ะ ต้องเคร่งครัด ปฏิบัติบำเพ็ญให้เหนื่อยยากด้วยไหม ถึงจะเรียกว่าผู้มุ่งสู่มิติ 5D ตอบ เอาแบบสูงสุดบรรลุมิติ 5D เลยนะครับ นั้นก็แค่สุขดูซีรีส์ เล่น Facebook ดู TikTok สุขอะไรก็ได้ ที่สุขจนลืมเวลา นั่นล่ะคือการบำเพ็ญ ปั่นคลื่นบวกสูงที่สุด ที่คนคนหนึ่งจะพึงทำได้ มันง่ายๆแค่นั้นล่ะครับ ใช่ไหม ขณะที่เราสุขจนเพลิน เราจะลืมตัวลืมตน ลืมอัตตาตัวปลอมของเราไปเลย เราจะไม่คิดเรื่องทุกข์ในอดีต หรือกังวลในอนาคต เราจะไม่วุ่นวายกับใคร จึงไม่ไปเกี่ยวกรรมกับสิ่งใด นี่คือคลื่นสูงสุดของความเป็นคนที่พึงจะทำได้เลยล่ะ ใช่ มันง่ายมากด้วยจริงไหม เพราะเราทำกันอยู่แล้ว พลังนี้มันเบามากกว่าการเคร่งครัดปฏิบัติแบบเข้มข้นเสียอีกนะ เพราะอะไรนะหรือ การปฏิบัติที่เคร่งครัดนั้น จุดประสงค์เพื่อให้เราได้บุญบารมี ตบะญาณฌานฤทธิ์ เพื่อจะมุ่งเอาสิ่งนี้ไปชำระล้างกรรมเก่าที่ตกค้าง หรือที่เราเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นล่ะ เพื่อให้เปิดทางเข้าถึงปัญญา และญาณปัญญาสู่การบรรลุ และตื่นรู้ หรือที่เรารู้จักกันดี ในแนวทางของศีลสมาธิปัญญานั่นเอง แต่หลายคนมักชอบแวะดอกไม้ริมทาง มุ่งสำเร็จไปเป็นเทพ พรหม ฤาษี จิตต่างดาวของมิติ 4D ที่มีกำลังจิตแรงๆมากกว่านะสิ ความเข้มข้นภาคเพียรนนั้น เขาเอาไว้เสกสาบส่ง ให้เรามีกำลังเอาไว้เสกเล่น อะไรที่เกินความเป็นคน นั้นคือความสนุกในความแปลกใหม่ ให้รู้สึกวิเศษเหนือใคร ของการเล่นแร่แปรธาตุ เพื่อให้เราได้แก้เหงา และเติมเต็มตัวเอง ให้รู้สึกพิเศษ และภาคภูมิใจเท่านั้นเอง สุดท้าย เมื่อยึดเล่นฤทธิ์จนเบื่อแล้ว ก็จะถึงเวลา ได้ละวางคลายออก เพื่อให้ตรงต่อสัจธรรมสูงสุดอยู่ดี ในชีวิตรายวัน เราพึงปั่นคลื่นที่หลากหลาย ทั้งคลื่นเบต้า อัลฟา ทีตา เดลต้า และคลื่นแกมมา สุข 3D คลื่นเบต้า สมองซีกซ้าย จะควบคุมจิตใต้สำนึก เป็นคลื่นของคนธรรมดาที่มีทุกข์มีสุข สติสมาธิ คิดการงาน ทั้งคิดปรุงทุกข์ คิดปรุงสุข ชีวิตมีแต่ขึ้นขึ้นลงลง ไปตามโซแพลน กรรมชะตาในแต่ละวัน สุข 4D คือคลื่นอัลฟา สมองซีกขวา จินตนาการและการสร้างสรรค์ เป็นคลื่นคนที่สุขสูงสุด คือสุขเพลิน จนลืมเวลาลืมตัวตน ลืมอัตตาตัวปลอม จะป้อนข้อมูลลงจิตสำนึก ให้เพลิดเพลินสุข เช่น เย็บปักถักร้อย วาดรูป เขียนบทความ ทำกราฟิก ทำงานจนเพลิน ขายของไลฟ์สดจนเพลิน ดูซีรีส์เล่น TikTok จนเพลิน สิ่งนี้ไม่ใช่ดูจนเพลิน จนสติหลุดนะ เพราะหากเราไม่มีสติสมาธิในการดู เราจะดูหนังไม่รู้เรื่อง ทำสวนเลี้ยงสัตว์ สนุกกับหมาแมว พูดคุยกับเพื่อนฝูง เฮฮาสุขจนลืมเวลา หรือผู้ที่เข้าสู่กระแส 5D แล้ว เขาจะรู้สึกแบบว่า ทำไมในแต่ละวัน เวลาช่างเดินเร็วเสียเหลือเกิน สุข 5D 6D คลื่นทีต้า สมองตรงกลางต่อมไพเนียน สุขที่เกินความเป็นคน จะดึงพลังจากจิตใต้สำนึก คือมีสติแห่งการเฝ้าดูจิตตน แบบเบาๆ ย้ำเบาๆ หากกำหนดเพ่งจ้องสติ ก็จะเกินคน คือจะเป็นแนวตบะฤาษี เทพพรหมไป ถ้าสติเบาๆกับทุกกิจกรรม สติสุข สติทุกข์ มีสติในการดูซีรีส์ สติกินข้าว เดินยืนนั่งนอนแบบเบาๆ พุทธองค์จึงกล่าวว่า สติดังแม่วัว ชำเลืองดูลูกวัวกินหญ้าอ่อน อย่างวางใจ สติดูสุขบวก จะยิ่งเพิ่มพลังคลื่นแห่งการเสก สิ่งที่คิดจากนามธรรมสู่รูปธรรม ให้สำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมได้เลย สติดูความทุกข์ คือเราจะนำจิตพระพุทธพระเจ้าของตัวจริงให้ลงมาเล่น เรียนรู้ในอารมณ์เชิงลบๆนั้น เพื่อที่จะล้างพลังงานลบนั้น ไม่ให้ไปต่อคิวอีก ดังนั้นจงอนุญาตให้โลภโกรธหลง กลัวใดๆให้ออกมาเถิด ไม่ต้องไปกดข่มหรือซุกไว้ใต้พรม เป็นก้อนหินทับหญ้าใดๆเลย เพียงไม่ต้องไปกระแทกพลังงานลบนั้นใส่ผู้คน อาจจะด่าโกรธใส่กระจก เขียนระบายใดๆก็ได้ และที่สำคัญเพียงพูดเบาๆไป ขณะมีอารมณ์โกรธไปด้วยว่า ฉันสติโกรธเครียดแค้นชิงชัง ฉันสติหงุดหงิด ไม่พอใจ หึงหวง ฉันสติซึมเศร้าอยู่นะ ฉันสติ บลาบลาบลา ฉันคือ I am สติมาเพื่อรู้ และล้างพลังงานเชิงลบให้เธอแล้วนั่นเอง สุข 4 5 6 ดี คลื่นเดลต้า คลื่นดำดิ่งในสมาธิ หรือหลับลึก สมองร่างกายซ่อมแซมตนเองได้ดีมาก หากเรานอนไม่หลับ แต่มีสติเบาๆตลอด ทั้งคืนตื่นมาจะไม่เพลีย เพราะเราได้ชาร์จพลังกับสติตัวจริง หากนอนไม่หลับแบบคิดฟุ้งซ่าน คลื่นเบต้า ตื่นมาจะเพลียมาก เพราะเผลอคิดฟุ้งซ่านไปแล้วนั่นเอง สุข 4 5 6 7 ดี คลื่นแกมมา การเชื่อมต่อกับ Higher Self เรียนรู้ยกระดับ ผสานจิตสำนึกสูงสุด จิตเหนือสำนึกบวกจิตใต้สำนึก เช่น เรากำลังวาดรูปมันดาลา เขียนข้อความบรรยายธรรม ทำงานในการสร้างสรรค์ใดๆ ขณะจิตที่กำลังเพลิดเพลิน Higher Self ก็จะผสานข้อมูล คล้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เติมปัญญา ในขณะที่เราเพลินกับความสุขสูงสุดของคลื่นอัลฟา บวกทีตา บวกเดลต้า และบวกคลื่นแกมมา นักเขียนเพลงแต่งดนตรี จะเกิดทำนองดนตรีลูกเล่นใหม่ๆ พ่อครัวก็จะเกิดไอเดีย ได้สูตรเมนูอาหารใหม่ๆ ช่างไม้สารพัดช่าง จะเกิดเทคนิคใหม่ที่ไม่ซ้ำแบบใคร ชาวสวนปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ถักทอผ้าก็เช่นกัน นี่คือญาณปัญญาแห่งการสร้างสรรค์ที่เชื่อมทุกคลื่น ผ่านแต่ละจักระให้กับเรา จนเรายังแอบแปลกใจ ในความพิศวงตัวเอง โอ้ สิ่งนี้ฉันคิดขึ้นมาได้เชียวหรือ ยิ่งคิดสร้างสรรค์ ก็จะค้นพบสิ่งที่ง่ายลัดสั้นตรง ให้กับงานแต่ละชิ้นที่ไม่เหมือนใคร ออกมาเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ก็เพียงเริ่มต้นง่ายๆ กับคำว่า สุขเพลินจะลืมเวลา คือการยกระดับจิตขึ้นสูงสุด ที่คนพึงจะกระทำได้แล้วนั่นเอง คุณล่ะ ได้ปั่นคลื่นสุขสูงสุด เพลินจะลืมเวลากับสิ่งใดบ้าง และขอส่งความสุขในวันคริสต์มาสนี้ ด้วยรักและอวยพร ให้กับทุกท่านที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้เสมอมา ขอบคุณครับ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 25 ธันวาคม 2024 ขอบพระคุณพี่น้อง ครอบครัวแห่งรักและแสงสว่างทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ